ฟลุ๊ค เกริกพล งงหนักมาก น้องอชิไม่ยอมถ่ายรูปครอบครัวเหมือนตามเคยค่ะ เป็นสองครอบครัวที่ถึงแม้จะหย่าร้างกันไปแล้ว แต่ว่าในเรื่องการดูแลครอบครัว อย่างลูกชาย ทั้งคู่ก็ทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ สำหรับหนุ่มฟลุ๊ค เกริกพล กับอดีตภรรยาอย่างโบชยาดา ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนด้วยกันหนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือน้องอชิ อชิรวัตรโดยทั้งสองครอบครัวทั้งฝั่งของโบและฝั่งของฟลุ๊คเอง เมื่อมีเวลาว่างๆ ก็จะชวนกันไปสังสรรค์รับประทานอาหารเย็นกัน และทราบกันดีค่ะว่าทั้งสองบ้านก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับเห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะ ได้มีการถ่ายภาพรวมกันทั้งสองครอบครัวบ้าง รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยแต่ล่าสุดนี้หนุ่มฟลุ๊คได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวสี่คน งานนี้ค่ะน้องอชิไปค่ะ โดยฟลุ๊คได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า เมื่อลูกชาย พร้อมกับติดแฮชแท็กหาน้องอชิไม่ยอมถ่ายรูปอีกตามเคย วัยรุ่นนี่ทำไมต้องไม่ถ่ายด้วยนะ เพราะไม่เข้าใจก็งี้แหละเนาะ หนุ่มวัยกำลังโตก็จะเขินกล้องเป็นธรรมดาค่ะแหมช่างเป็นโมเมนต์ความน่ารักของครอบครัวจริงๆ หวังว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะได้เห็นน้องอชิอยู่ในวงการบันเทิง และมาโลดแล่นมีผลงานการแสดงให้พี่ๆแฟนคลับได้ติดตามกันล่ะค่ะ